ในคลิปนี้นะคะเรามาลองเล่นอะไรสนุกๆบน Excel กันดูนะคะเราจะให้ Excel เนี่ยมีความสามารถพิเศษเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยที่เวลาเราคลิกตรงไหนเนี่ยให้มันมีไฮไลท์สีแบบเนี้ย เกิดขึ้นอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆสามารถเก็บอันนี้เอาไว้ใช้ได้นะเวลาที่เรากำลังอธิบายให้คนอื่นฟังหรือทำ present แล้วเราอยากที่จะชี้ข้อมูลเป็นจุดๆนะคะโดยที่ไม่ต้องมานั่งไฮไลท์สีทีหลังสมมุติเราพูดถึงตรงนี้ คอลัมน์นี้เราก็คลิกเมาส์ไปที่ตรงนี้คลิกตรงนี้คือเป็นการเลือกทั้งแถวนะคะแล้วเวลาเราต้องการอธิบายตัวถัดไปอ่ามันก็ไฮไลท์ให้ตัวที่เราเลือกนะคะตัวเก่ามันก็ไม่มีสีเกิดขึ้นนะเนี่ยเอาไว้ใช้เป็นเหมือนเป็น pointer ก็ได้ว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงข้อมูลชุดไหนอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคลิกแบบเซลล์เดี่ยวหรือแบบคลุมนะคะก็ให้มันไฮไลท์สีตรงนั้นนะคะอันนี้ทำได้ไม่ยากเลยตัวนี้นะคะเราจะใช้ vba เขียนโค้ดขึ้นมาเพื่อควบคุมการทำงานตรงนี้นะคะแค่เขียนโค้ดสองบรรทัดเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ออกมาได้แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืมว่าจะเขียน vba ต้องมีแถบเมนู Developer แบบนี้นะถ้าไม่มีก็ให้ไปที่ไฟล์ แล้วเลือก Option แล้วก็เลือก Customize Ribbon แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะคะแล้วกดโอเคเราจะได้แถบเมนู Developer นี้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนพร้อมกันนะคะเมื่อคลิกเข้ามาในเมนู Visual Basic ตรงนี้นะคะจะมีหน้าต่างนี้เกิดขึ้นให้เพื่อนๆสำรวจดูนะคะว่ามีหน้าจอตรงนี้ครบหรือเปล่าบางคนอาจจะไม่มีหน้าจอด้านซ้ายนะคะให้มาที่ View นะคะเราเลือก Project Explorer จะมีโผล่ขึ้นมาให้เลือกชีตที่เราต้องการสร้างคุณสมบัติพิเศษขึ้นมานะคะอันนี้พาจะสร้างในชีตหนึ่งแล้วก็เลือกเป็น Worksheet ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น Worksheet Selection Change ขึ้นมาเลยนะคะถ้าเกิดของใครไม่ได้เลือกเป็นตัวนี้ก็สามารถที่จะมาคลิกเลือกตรงนี้ได้อีกทีนึงนะคะเพื่อให้มีคำสั่งสองบรรทัดนี้โผล่ขึ้นมานะคะตัวนี้ความหมายก็คือเมื่อใน Worksheet เนี่ยมันมีการเลือกข้อมูลเปลี่ยนการเลือกข้อมูลไปเรื่อยเดี๋ยวมาคลิกตรงนี้อ่ะก็ต้องมาทำงานตรงนี้หรือถ้าเกิดไปคลิกเซลล์ใหม่ ก็ต้องมาทำงานในโปรแกรมตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรมลงไปตรงนี้กันเพื่อให้เราเลือกข้อมูลแล้วมีการไฮไลท์สีขึ้นมานะคะคำสั่งที่แพรจะใช้นะคะเราจะใช้เป็น selection นะคะ selection เนี่ยก็หมายความว่าไอตัวที่เราเลือกอยู่เนี่ยตรงนี้เป็น object object ก็คือวัตถุที่เราเลือกเราต้องเลือกก่อนนะคะว่าเราจะไปควบคุมคุณสมบัติของอะไรนะคะเราก็จะไปควบคุมของไอ้จุดที่เราเลือกก็คือ selection นะคะการเข้าถึงแต่ละจุดเนี่ยเราจะใช้เป็น selection แล้วก็ค่อยเข้าถึงคุณสมบัตินะคะคุณสมบัติที่เราจะไปบังคับมันเนี่ยก็คือการทำไฮไลท์หรือการ fill สีลงไปเนี่ยเวลาเราจะเข้าไปในคุณสมบัติตัวนี้เราต้องพิมพ์แบบนี้นะคะ interior เข้าไปด้านในแล้วก็ color การใส่ color เนี่ยก็จะมีหลักการง่ายๆนะคะ เราจะใส่เป็นโค้ดสีเข้าไปเป็นโค้ดสี อาร์ จี บี หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับโค้ดสี อาร์ จี บี นะคะ สีที่เราเห็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันประกอบด้วยสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน แต่ละโค้ดเนี่ยพอผสมกันแล้วก็จะได้เป็นสีที่ตาเรามองเห็นนะคะ เดี๋ยวแพรบอกวิธีการหาโค้ดสีตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่า แพรเอาสีเหลืองแล้วกัน ถ้าสีเหลืองเนี่ยจะเป็น สองห้าห้า แล้วก็ศูนย์ ใส่โค้ดสีสามตัวนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองไป test กันนะคะ ความหมายคือจุดที่เราเลือกให้ใส่สีตามนี้ นี่เห็นไหม มีการใส่สีแล้ว ตัวนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะคะ จริงๆเราอยากให้มันไฮไลท์สีเฉพาะจุด แต่อันนี้กลายเป็นว่ามีสีค้างนะคะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเพิ่มโค้ดเข้าไปอีกหนึ่งตัว แต่ก่อนอื่นเราให้ดูวิธีการหาโค้ดสีแบบง่ายๆนะคะ มาที่ Home นะคะ ตรงนี้มันมี Fill Color อยู่ใช่ไหม เราเลือกตรงนี้ เราเลือก More Color แล้วก็ตรงนี้เป็นสีที่เราเลือกอยู่ เลือก Custom นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นโค้ดสี อาร์ จี บี ใช่ไหม เห็นไหม สองห้าห้า สองห้าห้า ศูนย์ ก็จะเป็นโค้ดของสีเหลือง ในกรณีที่เราอยากได้สีอื่น ในนี้ใช่ไหม เราอยากได้สีแดง เราก็จำว่าโค้ดสีอะไร สองห้าห้า ห้าหนึ่งศูนย์ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองเปลี่ยนกันดูนะคะ ก็มาที่ Developer Visual Basic ตรงนี้ เปลี่ยนเป็น ห้าหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มโค้ดอีกหนึ่งอันนะคะ หลักการก็คือให้เคลียร์สีไปก่อน ก่อนที่จะเทสีใหม่ตรงที่เราเลือกลงไป เพื่อที่จะได้ปิดปัญหาสีค้างนะคะ เราก็ทำการเหมือนแบบรีเซ็ตสีก่อน เราก็เข้าไปที่ Active Sheet นะคะ เราค่อยๆเจาะไปก่อนว่าเราต้องการที่จะควบคุมอะไร เราจะไปควบคุมข้อมูลที่อยู่ในชีทที่เราเลือกนะคะ แล้วก็ไปที่เซลล์อ่ะ ค่อยๆเข้าไปจากจุดใหญ่ไปจุดเล็กนะ แล้วก็พอเข้าไปที่เซลล์ปุ๊บ เราจะเริ่มบังคับสีละ ก็คือ Interior นะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็น Color Index นะคะ เพราะว่าเวลาจะประกาศแบบไม่ใส่สีเนี่ย จะใช้เป็น เอ็กซ์ แอล none อันนี้คือต้องจำนะคะ หรือไม่ก็เปิดในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ อันนี้แพรก็ไปเปิดมาว่าถ้าต้องการที่จะไม่เทสีเลยเนี่ย เขาเขียนกันแบบไหนนะคะ เขาก็จะเขียนไอตัวที่เราบังคับเนี่ย เวลาเข้าถึงคุณสมบัตินั้นก็อ้างอิงถึง Interior Color Index นะคะ แล้วก็ใส่ เอ็กซ์ แอล นั้นเข้าไป ตรงนี้แหละที่จะทำให้เรามีการล้างสีหรือ no fill นั่นเองนะคะ no fill ก็คือตรงจุดนี้ เทียบเท่ากับการที่คลิกตรงนี้นะคะ no fill แล้วลองใช้ดูนะ อันนี้จะเป็นโค้ดเดียวกับตอนเริ่มต้นที่แพรวใช้เลย นี่ พอมีการคลิกตัวใหม่เนี่ย เขาก็จะล้างตัวเก่า แล้วก็เทสีที่ตัวใหม่นะคะ อันนี้เป็นหลักการทำงานของโค้ดนะคะ เพื่อนๆสามารถก๊อปตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าไปวางไว้ในชีตที่เรากำลังทำงานนะ ถ้าเราไปที่ชีตอื่น อย่างอันเนี้ยมันก็ไม่ทำงานนะคะ อันนี้ชีตสอง สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ